ฮาอันนี้ก็เป็นน้ำยานางเนาะมื่อวานี้เขาจะได้แกงน้ำไม้กระแสนเขาจะได้แกงน้ำไม้กระแสน,นี่เป็นน้ำยานางน้ำยานางเขาจะใส่เข่าเบือหรือว่าเข่ามาเข่าซานมาแล้วก็มีหัวซีไข่แล้วก็แบกเพ็ดแต่ว่าเ้าบ่มีอันหัวพักบัวแล้วแต่มีหัวบัวเขาก็จะใส่พวกบัวน้ำเขาก็น้ำยานางใส่แล้วก็แบบแบบจิกหรือว่าดุกโดด อันนี้ก็เป็นนันยนาของข้าเขา,เขาจะได้คนตลอดเพราะว่าย่านเขาเบือมันติดเนี่ข้าวเบือมันติดคน่นมันสิมใหม่อันตอนนี้เป็นพักหรือว่าหมากหมักน้าที่เขาจะใส่แกงกรใหม้มันมันไหลเติมกันอันนี้ก็จะเป็นพักหอมลวกพักสิงแงพักสิงแงตนนัวนี้พักตัวน,นี้จะมีกลิ่นหอมหลายกลิ่นหอมหอมเครล่องราบก,ก็คือน,น้ำไม้ น้ำไม้กระแสนั่มีเป็นของไอจัวคนเอามาเป็นน้ำไม้กระแสนีตัวนี้ก็จะเป็นผิดน้ำกระแสน้องเขาเดีเ๋ยวเขา,าไปเบิ่งตอนมันผลดเลยเนาะฮะตอนนี้ก็เริ่มหอด้วเนะาะเขาก็จะได้ใส่หมักน้ำที่เขาปาดไว้ อันนั้นใช่เลยจะเป็นหม,มักน้ำที่เป็นน้ำขู่น้ำกระดิ่งปาดใส่เลยทนจะอบเป็นท่าเรือไงต่อไปเขาก็จะได้เอาอันนี้ใส่ไว้แล้วเาก็จะเอาหน่อไม้มาใส่เนาะอันนี้ก็จะเป็นไอ้จุ่นหน่อยเป็นมะาล่างภาคหานะเหนือมะล่างภาคตะแง่ไง ตอนนี้นมันก็ต้งงผดน่อหมัม่น้ำามหมดที่ในสุกแต่ว่ากินยังลอยมาอยู่เนี่ยหอมหอมผีเนาะเป็นยอดเด้เนี่ยโอต้ตอนนี้ก็ผดแล้วเนาะไฟเขามันแห้งมันก็เลยผดไวพี่เนาะยวดคือเก่าเด้อ <c oughs> แกงน้ำมันยอดคือเก่าวางสองสามทิศขึ้นหลังเนาะเอาแกงเค็ด ในรูของเฮ็ดมันก็คลอยบาบางมันก็เนื้อไม่ออกมากพอดีฝนตกส่วนอ่ตอนนี้น้ำเขากับฝนแล้วเขากจะใส่เนื้อไม่เลยเนาะพอดีเนื้อใหม่คนหนึ่งมาแล้วคนหนึ่งมาแล้วเนื้อไหม่เดกกลังฝนพักข่าขใส่เลยลองนั่นด้วยโอ้โอ่โออะ สุดยอดเลยมันเนยียแต่โบไมีอันหัวพักบัวหอ,อ,อมอันแรงคนเลยคนเลยเออคนคอยมีความได้คนได้กินได้อยอดทำยายนางก็ทังคน ปิดไว้ปิดว้เลยาตาจะออกมากแบบนี้กระเด็นต่อปินตาเลย,ยใ,บบใส่ไปเลยตรงนี้ อันนี้วิธีตันตองปลาแหลกเขาใช้น้ำมันทอดแอหละของเรือตะการ์นี่อายุปีี่ปีกันล่ะปีกี่ีไปแล้วบอกแล้วถึงสิบห้า

าขั้นตอนสุดท้ายเนาะเขาจะได้ไปพักสังเง,ง,งะเพราะสังเง่ในเป็นภักทีเขาใส่ในแกงประเภทแกงจะมีพักสังเงะพักสังแงงพักพระแล้วก็อีตูพักนั่งตูอะไรพาสุภาพเลยใส่ลงไปเลยเขาจะบวกคนเนาะเขาจะบวกคนนนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว่ะปิดการ เอาหมอลองอห,มงงงมหูมันห่อนเป็นวิถีชีวิตของคนคุนบานคนเมือง่าได้ไหมซีมก็ได้หรือไก่ได้ซีมเป็นยังไงโผ้่ขุ้นมาด้ Ừ, đây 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 đó đây nhà đây